ก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาวชีวิตดีทีละก้าวทุกๆคน อ่า สาธุสาธุนะ นะเดือนหนึ่งก็มาพบกันครั้งหนึ่งเนาะ ก็ เดี๋ยวเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเดียวนะเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือนหนึ่งนะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะมา อ่า ถ่ายทอด แลกเปลี่ยนกันให้พวกเราได้ฟังกันดูนะเป็นเรื่องสำคัญนะคือพวกเรามาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะกันเนี่ยก็นานแล้วนะ การปฏิบัติธรรมสำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้อง หมั่นคอยตรวจสอบตัวเองนะเราต้องเช็คตัวเองได้นะต้องรู้ว่าเราปฏิบัติธรรมไปเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะเราได้ต่อสู้กับกิเลสยังไงนะเอาชนะมันได้บ้างไหม เอาชนะแล้วเรารู้สึกยังไงมันภูมิใจไหมกับการได้ชนะกิเลสเพราะการปฏิบัติธรรมไม่มีอื่นเลยนะคือการมาเรียนรู้กิเลสเพราะกิเลสเป็นตัวทำให้เราทุกข์นะ เราจะรู้เลยว่ามันเกี่ยวพันกันระหว่างทุกข์ความทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรมันก็ทุกข์เพราะกิเลสแหละคนเราถ้าไม่มีกิเลสซะมันจะไปทุกข์อะไรนะ มันไม่มีเป็นตัวที่ทำให้ต้องมาคอย ชี้บงการให้เราเกิดกิเลสเกิดตัณหาเกิดอุปทานอะไรต่ออะไร สิ่งเหล่านี้มันสัมพันธ์กันหมดแหละนะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องกิเลสไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกวันนี้เนี่ย เขาไม่ค่อยมา จำจี้จำชัยหรือว่ามาสอนในเรื่อง อ่าเพื่อที่จะมาต่อสู้กับกิเลสมาเรียนรู้เรื่องกิเลส นะ น้อยที่จะมาสอนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะ เรื่องเร็วนี้มาฟังพ่อครูนะพ่อท่านเทศเรื่อง เรื่ององคุณของความเป็นโสดาบันเนี่ยนะ สามารถแทบจดบันทึกแทบจะแทบจะถอดเทปเลยนะเพราะโอ้โหเทศไว้ละเอียดดีมากนะ นะทำไมสมัยนี้หรือว่ายุคนี้เนี่ยเขาไม่กล้าพูดถึงความเป็นอริยบุคคลกัน นะเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาจะ ให้เราฟังนะจากที่พ่อครูท่านเทศไว้นะ พ่อท่านบอกว่านะ ความเข้าใจในพุทธศาสนาทุกวันนี้เนี่ยมันเพี้ยนไปมากนะสอนกันผิดๆสอนกันผิดๆหมดเลย นะ เป็นขนาดที่ใช้พูดคำพูดว่าเป็นทิฏฐิลามกเลยนะคือ สอนว่านะ ผู้บรรลุธรรมแล้วเนี่ย ไม่ควรจะเที่ยวไปบอกคนอื่น นะ นะ ทั้งทั้งที่ คือไปบอกคนอื่นว่า เรามี องคุณวิเศษนะหรือมีความเป็นอริยบุคคล ห้ามพูดนะพวกเถรสมาคมพวก พระหรืออะไรวัดข้างนอกนี่เขาจะปิดเลยไม่ให้ไปพูดถือว่าไปพูดแล้วมันทำให้เกิดให้เดี๋ยวจะต้องเป็นอะไร อวดอุตริมนุสธรรมเพราะอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนนะ อาบัติหนักนะ คือปาราชิกนะถ้าเป็นพระนะยังเป็นฆราวาสคงไม่มีอาบัติถึงอะไรตรงนั้นทีนี้ นี่แหละคือเขากลัวกันเนี่ยกลัวแล้วตัวเอง ถ้ามีไม่เป็นไรนะถ้ามีพวกเจ้าไม่ไม่ไม่ได้ปรับอาบัติ แม้แต่หลงตัวเองพระองค์ยังไม่เอาเป็นอาบัติเลยนะ ยกเว้นถ้าคุณไปอวดอุตริมนุสธรรมแม้ให้มีในตนเนี่ยนะถ้าไปอวดอุตริ อวดอุตริคืออวดคุณวิเศษที่มีในตนนะความเป็นอริยบุคคลเนี่ย นะ ไปอวดกับเขาเรียก อนุปสัมบัน คือ ไปอวดกับคนที่มันยังไม่ไร้เดียงสาคือไม่ค่อยจะรู้เรื่องธรรมะเลยอะไรเท่าไหร่เลยนะไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะ อย่างนี้ท่านปรับอาบัติทุกกฎนะถือว่าไม่ดูบุคคล แต่ไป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 อวดอุตริมนุสธรรมกับอุปสัมบันอุปสัมบันนี่คือผู้ที่มีพื้นฐานธรรมะ นะเรียนรู้ธรรมะอยู่บ้างมีพื้นฐานธรรมะอย่างเงี้ยไอ้นี่มันเขามีพื้นฐานไม่เป็นไร อวดกันไม่เป็นไรยิ่งมีคนถามด้วย นะยังมีอยู่ข้อหนึ่งอะนะ พระเจ้าท่านบอกว่านะ ถ้าสมมุติว่านะ มีเพื่อนสาธมิกเพื่อนสาธมิกหมายถึงว่าเพื่อนเพื่อนกันปฏิบัติธรรมมาด้วยกันถามว่าท่านมีคุณวิเศษ มีความเป็นอริยบุคคลบ้างไหม มีขั้นไหนยังไงแล้วเนี่ย พึงตอบได้โดยไม่เก้อเขินเนี่ยท่านบอกไม่มังกุไม่อะไรนะให้ตอบด้วยซ้ำไป บางอันท่านบอกว่าให้บรรลือสีหนาทให้ประกาศดูดกับราชสีห์นะโอ้โหให้องค์อาจพึงผายกล้าพูดกล้าอะไรพุทธเจ้านี่ท่านโอ้โหพอเจอใครเนี่ยนะท่านจะบอกตัวเองเลยนะท่านว่าเรานี่แหละตถาคตเรานี่แหละสยัมภูผู้รู้อะไรต่ออะไร เนี่ยบอกหมดเลย นะ จนตอนแรกที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ ไปบอกกับใครอุปการชีวกะหรืออะไรนะ เพราะตอนนั้นมันไม่มีใครไม่ ไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้ว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเป็นตถาคตพอพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็โอ้โหคิดว่า สุดยอดแล้วที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะมันไม่มีแล้วมัน กี่ยุคกาลไม่เคยปรากฏเรื่องนี้พระองค์ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานี่ไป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 อวดกับบุคคลซึ่งมันไม่รู้เรื่อง มันทำไงรู้ไหมมันแลบลิ้นหลอกเลยบอกแหมไม่ไม่จริงไงอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนั้นเลยนะ โอ้โหพระองค์ที่แรกก็บอกโอ้ยไม่ใช่มันต้องดูบุคคลท่านตอนหลังท่านก็มาสอน สาวกอะไรต่างๆแค่นั้นเองให้ให้ดูบุคคล นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นการที่จะมาอวดอุตริมุสธรรมอะไรหรือมันจึงไม่เชื่อใช่เรื่องง่ายและยิ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าพูดนะความเข้าใจในพุทธศาสนาทุกวันนี้เพี้ยนไปมากนะสอนกันผิดๆเป็นทิฏฐิละมกเช่นสอนว่าผู้บรรลุธรรมแล้วไม่ควรบอกผู้อื่น ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าท่านให้ประกาศโดยชอบเถิดนะ ให้บรรลือเสนาดังกับราชสีห์นะ พระราชสีห์เวลาเขา อะไร อ่าคำรามเนี่ยนะ ราชสีห์ไม่กลัวใครที่ไหนฮะ คำรามอย่างองอาจ นะไม่หวั่นเกรงสัตว์ทั้งหลายได้ยินหัวหดเลยใช่ไหมเวลาราชสีห์คำรามเคยดูในในสารคดีใช่ไหม นะ และยังมีในอภินหาปัจจเวกคือ เมื่อนะ เมื่อเพื่อนสัตธมิกนะ ถามว่าเธอมีคุณวิเศษอยู่หรือไม่ นะเมื่อเพื่อนสัตธมิกถาม นะเนี่ยเขาถามเนี่ยแล้วจะตอบไหม ถ้ามีก็ตอบไปเลยกล้าตอบไม่ต้องไปอำอำเอื้องเอื้องไม่ต้องไปมัวเก้อเขินอะไร ถ้ามีนะถ้ามีจริงนะ ชาวพุทธทุกวันนี้นะ จะไม่รู้เลยว่าการเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันเนี่ยเป็นยังไง เชื่อไหม ตะวันใช่ไหม ตะวันเชื่อไหมชาวพุทธทุกวันนี้ มีเขารู้ตัวเขาเขารู้ไหมว่าว่าการจะเป็นอริยบุคคลเป็นยังไงอ่ะผมว่าไม่รู้นะต่อให้เรียนจบปริญญา
ผมก็ว่าไม่รู้
เชื่อไหม
ไม่งั้นไม่พาผิดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เออไม่งั้นไม่พาผิดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างที่ว่านะ มันเขาไม่รู้จริงๆไม่รู้หรอกอริยบุคคลเป็นยังไง เขาไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะอะไรกันเลยมันหมดเลยนะ เพราะนั้นปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไรล่ะทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ปฏิบัติธรรมนี่ก็เพื่อความพ้นทุกข์ถูกไหม พ้นทุกข์เป็นระดับไปนะหมดกิเลสเป็นระดับไป เพราะฉะนั้นถ้าตรวจสอบตัวเองไม่ได้เลยแล้วคุณปฏิบัติธรรมไปไง ใช่ไหม คุณจะทำอะไรคุณก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหม ต้องมีขั้นมีตอนมีอะไรที่ชัดเจนไม่งั้นแล้วเนี่ยโอ้เราจะ ปฏิบัติไปทำไม นะถึงบอกปฏิบัติธรรมทุกวันนี้มันเหมือนกับเวิ้งว้าง ไม่มีอะไร อะไรที่เป็นความชัดเจนหรือว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันปฏิบัติยังไงบางทียังไม่รู้เลยว่าปฏิบัติธรรมมันคืออะไร ปฏิบัติอะไร มานั่งสมาธิหลับตา มาสวดมนต์ภาวนาภาวนาเขาก็ถือการบวช ท่องบนสวดมนต์นั่นแหละคือภาวนา มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ความเข้าใจผิดไขว้เขวทุกวันนี้มันถึงผิดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ อะไรต่างๆ เขาไม่มาคิดถึงแล้วว่า ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นยังไง อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นยังไง ลองไปถามดิ ยาก อธิศีลเอ๊ะอธิศีลก็มันก็ศีลห้าจะมีอธิศีลอีกเหรอ เอาง่ายๆเอาง่ายๆพิสูจน์กิเลสกันง่ายๆนะ อย่างศีลห้าเนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดนะกัลยาณกัลยาณกัลยาณบุคคลกัลยาณชนเขาก็เป็นกันทั้งนั้นแหละถูกไหมเขาก็ไม่มี ไอ้ที่จะไปฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเขาก็อย่างนี้เป็นกันดืดดาน แต่ถ้าเป็นอธิศีลดิ เอาง่ายๆข้อเดียวกัน ลองไม่กินเนื้อสัตว์ดิ ว่าง่ายไหม ง่ายไหม <laughs> ในพวกเราก็ยังไม่ได้กันเลยใช่ไหมยังไม่ได้หมดเลยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมนี่ข้อแรกข้อเดียวเนี่ย ทุกวันนี้มีไหมชาวพุทธที่จะพูดถึงเรื่องไม่กินเนื้อสัตว์เขาเถียงด้วยนะเอ้ยไม่กินเนื้อสัตว์พุทธเจ้าไม่บัญญัติ เป็นพระเทวทัตอะไรไปโน่นเลยนะแค่นี้ยังเถียงกันเลย โอ้โหแสดงว่าชาวพุทธทุกวันนี้ตื้นมากนะ มาคนที่มาเถียงว่าการเลิกกินเนื้อสัตว์เนี่ย เป็นเรื่องของพระเทวทัตนะเรื่องที่พุทธเจ้าไม่บัญญัติ เถียงเอาเข้าข้างตัวก็คุณจะกินนะใช่ไหม ถ้าการเลิกกินเนื้อสัตว์เป็นความถูกต้องคุณก็ผิดใครมันจะยอมผิดใช่ไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้น การเลิกกินเนื้อสัตว์เป็นแสดงถึงความเมตตาที่แท้จริงถูกไหม เราไม่ได้เห็นสัตว์เป็นเพื่อนเอ้ยไม่ได้ใส่เห็นสัตว์เป็น เป็นอาหารต้องเห็นสัตว์เป็นเพื่อนแล้วไปแผ่เมตตาเพื่อนทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นะ อย่ามีเวรแก่กันและกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเห็นเป็นเพื่อนกันที่ไหนเห็นเป็นอาหารเลี้ยงไว้กินอะไรฆ่ากันเป็นว่าเล่นคุณไม่คุณไม่ฆ่าแต่คุณไปซื้อเขามันก็สนับสนุนก็โดยตรง เนี่ยมันมันขว้างงูไม่พ้นคอเถียงไปก็ ไม่เป็นเรื่องนะ เห็นไหมว่าแค่นี้มันก็เป็นปัญหาละ แล้ว เราจะมาเข้าใจศีลยังไง นะเข้าใจอธิศีลยังไงเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันได้นะพวกเราคุยกันได้ลองลอง ลองนั่นดูนะ นี่ข้อแรก ชาวพุทธทุกวันนี้จึงไม่รู้เลยว่าการเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันเนี่ยเป็นยังไงนะ ได้แต่เดาเอา นะเพราะว่ามันไม่ใช่จะรู้กันง่ายๆอันนี้สำคัญนะสำคัญ ยังมีโลกอีกโลกหนึ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบ นะซึ่งมันไม่ใช่โลกียะแต่มันเป็นโลกุตระ โลกุตระเนี่ยมีแต่ศาสนาพุทธนะ ศาสนาอื่นเขาพูดไม่ถึงเขาไปไม่ถึง อย่างเก่งก็ไปแค่ มีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าแต่โลกุตระเนี่ยไปถึงความหลุดพ้นความดับสิ้นดับศูนย์ไปสู่สุญญตา นะ ซึ่งมีแต่พุทธเท่านั้นนี่เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่พวกเรา นะเรามานับถือศาสนาที่ไปถึงขั้นสูงสุด นะนอกนั้นรับรองไม่ได้แล้วศาสนาอื่นเขาก็ยอมรับนะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยสูงสุดนะแต่เขาทำไม่ได้เขาไปไม่ถึง ในอินเดียก็ตามแม้แต่เขาจะนับถืออินดูเขาก็ยอมรับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ ลึกซึ้งนะ เป็นคุณธรรมที่สุดยอดอะไรหลายอย่างเดี๋ยวนี้ประธานาธิบดีของอินเดียเป็นชาวพุทธแล้วนะ ได้ยินข่าวไหม ประกาศตนเลยแล้วก็ให้สวดมนต์กันทั้งประเทศเลย นะพยายามฟื้นฟู ศาสนาพุทธขึ้นมา เพราะเป็นต้นต้นกำเนิดเพราะนั้นการเป็นโลกุตระเนี่ยนะ เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบโลกุตระคืออะไรโลกุตระมันจะสวนทางหรือมันจะตรงกันข้ามกับโลกียะ โลกียะคือ นะโลกียะคือเป็นเรื่องโลกโลกอะโลกียะโลกโลก นะอยากกินสูบดื่มเสพแล้วก็หาบำรุงบำเรอตัวเอง หลงในโลก ลาภยศสรรเสริญสุขอะไรก็ ว่าไปเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอยากจะทำอะไรก็ โลกียะมันมีตั้งแต่ปุถุชน กัลยาณชนใช่ไหมเคยเอาผังมาให้ดูแล้ว โลกียะคือปุถุชนปุถุชนนี่คือพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบ นะคิดอยากจะทำอะไรก็ทำมาไม่มีจิตสำนึกอะไร นะ ส่วนกัลยาณชน ดีขึ้นมาหน่อยนะ คือจะว่าโลกียะนี่เขาเลวไปทั้งหมดก็ไม่ใช่พระองค์ยังเผื่อไว้ไง ยังเผื่อไว้อ๋อยังมีกัลยาณชนนะคือไม่ไปกิเลสหนาตัณหาหยาบเท่ากับปุถุชนหรอกดีกับปุถุชนขึ้นมาหน่อย นะ ดีก็คือคือเขายังมีจิตสำนึกจะมีศีลมีธรรมนะ แต่เสียตรงที่ว่า กัลยาณชนเนี่ยยังไม่รู้กิเลส จึง อยากให้พวกเรา เข้าใจให้ดีว่าการจะรู้กิเลส รู้เท่าทันกิเลสอ่านกิเลสตัวเองออกไม่ใช่ง่าย นะไม่ใช่ง่าย ถ้าไม่ปฏิบัติจริงๆนะจะจะรู้มันยาก นะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ เราจะเลิกกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะเห็นกิเลสชัดเลยใช่ไหม เวลา อย่าเพิ่งเลยนะ กินมันหน่อยนะนะ เดี๋ยวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่ออะไร อ่ากลัวขาดอาหารบ้างกลัวไม่มีเรี่ยวมีแรงบ้างอะไรอ้างไปโน่นไปนี่ไปสารพัด แท้จริงแล้วมันติดรส <laughs> ติดรสติดอร่อย เห็นไหมเห็นกิเลสบ้างไหม เวลาพลากเวลาไม่ไม่ไปเอากับไอ้สิ่งเหล่านี้นะมันจะรู้สึกเลยว่า โอ้มันยาก ต่อสู้ยากมันเคยกินมันอร่อยจะรู้เลยว่าไอ้การต่อสู้กับความอยาก คุณจะเห็นกิเลสได้ชัด อย่างนี้เป็นต้นเริ่มเริ่มมองออกอย่างว่าอ่านกิเลสอ่านยังไง อ่าอ่านกิเลสคือ เวลาคุณต่อสู้กับความอยากแล้วมันไม่ได้อย่างที่ใจอยากนี่แหละคือ นี่เราเริ่มเห็นกิเลสแล้ว กิเลสมันมีมันมีร่างเงาหรือเป็นเขาเรียก อ่า ตัวใหญ่ๆเลยก็คือ โลภะโทสะโมหะซึ่งที่จริงมันก็รวมอะโลภะโลภะ นะพวกความโลภมันดูด ถ้าโทสะนี่จะผลักอะไรที่ จะดูดเข้าหาตัวมาบำรุงบำเรอตัวนะ โลภราคะอะไรพวกนี้ก็คือสายโลภะทั้งนั้น สายโทสะก็คือสายโทสะพยาบาทปฏิฆะอะไรพวกนี้ก็มันจะมีรายละเอียด แรงสุดไปหาเบาสุด หนักสุดไปหาเบาสุดอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้น กิเลสสามอย่างคือโลภะโทสะโมหะ โมหะนี่ก็คือ ตัวสุดท้าย หลงอะไร หลงคือความไม่รู้นะคุณจะพ้นโมหะก็ต่อเมื่อคุณหมดโลภะหมดโทสะ รู้แล้วอ๋อตอนนี้พ้นแล้วไม่มีละเราไม่มี โลภะแล้วก็น้อยลงนะโทสะแล้วก็น้อยลงจนกระทั่งมันไม่มี เมื่อใดพ้นโลภะพ้นโทสะเมื่อนั้นพ้นโมหะ เข้าใจยังเพราะอ๋อเห็นชัดแล้วว่าเราไม่มีละไอ้กิเลสโลภะโทสะเหมือนอย่าง ที่พ่อท่านเขียนไว้สโลกธรรมอย่าเผลอใจอย่าห่างใจ เมื่อใดมีโทสะ ให้จัดการของมันออกไปให้ได้ก่อนอื่น แม้แต่ความสบายใจก็อย่าไปหลงติดยึดเป็นอันขาด นะความสบายใจนี่ก็เป็นโลภะนะ <laughs> ความอยากให้มันสบายใจอยากให้มันมีความสุขใช่ไหม อะไรเงี้ยนะ นะเมื่อใดพ้นโทสะเมื่อใดพ้น โลภะเมื่อนั้นแหละพ้นโมหะ นี่คือคำตัดของพระพุทธเจ้าที่ไปสู่ความ บรรลุหรือหลุดพ้น ดูใจความประมาณเนี้ยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม เพราะนั้น การไปดูโลสู่โลกุตระจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โลกุตระนี่เป็นเป็นเรื่องที่พระเจ้าพระองค์ค้นพบซึ่งต่างจาก โลกียะกันอย่างตรงกันตรงกันข้ามเลยนะโลกุตระก็มีสุขนะแต่เป็นนิรามิสุขนะหรือเขาเรียกว่าวูปัสโมสุโขนะคือเป็นความสุขที่ไม่ได้อาศัยอามิสไม่ต้องไปอาศัยวัตถุ นะ นะ ไม่ใช่สุขที่จะต้องเสพสมแบบโลกียะโลกียะจะต้องหาอะไรมาบำเรอมันถึงจะมีความสุข เขาถึงบอกว่าความสุขของปุถุชนคือการได้เสพ สม นะ ได้มาบำรุงบำเรอตัวเองนะ เพราะฉะนั้นความสุขของโลกียะกับโลกุตระแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลความสุขของอริยบุคคลคือได้ได้ละกิเลส นะ แต่ความสุขของปุถุชนคือได้สมกิเลส เขามีคำพูดสั้นๆแต่มาจำไม่ได้เขาบอกว่าอะไรนะ สุขสมอยากกับสุขสิ้นอยากคุณจะเอาไหน คำนี้คมนะ สุขสมอยาก สุขสิ้นอยาก <laughs> เออเอาสุขสิ้นอยาก <laughs> มีความสุขจากการสิ้นความอยากนะ จดไว้เลยคำนี้คม สุขสมอยากก็คือได้อะไร พออะไรได้สมอยากปุ๊บแหม มีความสุขสมกิเลสนะ นี่คือสุขสุขสมอยาก อยากอะไรก็ไปหามาให้ได้สมความอยาก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็เอาฮะ นี่เขาเรียกสุขสมอยาก เหนื่อยลำบากดิ้นรน แต่สุขสิ้นอยาก นะมีความสุขกับการไม่อยากเฉยๆ นะเฉยๆว่างๆเบาๆเบาๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินอะไรนะกินแบบว่างๆกินแบบไม่ได้ไปติด รสจะต้องไปปรุง ไอ้หน้าเป็นมันอยู่ข้าหน้าเตา นะควงตะหลิวผัดกระทะหอมฉุยอยู่ไอ้โน่นก็ต้องไอ้นี่ก็ตั้งไอ้นั่นให้เหนื่อยให้ยุ่งยากเนี่ยนะ นี่คือเรื่องของโลกียะอยู่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็พอประมาณนั่นแหละมันก็ต้องมีบ้างนะแต่ก็ไม่ถึงกับไปจัดจ้านเสียเวลาเวลาอะไรกับพวกนี้มากมายนักนะ นี่คือเรื่องของโลกุตระ โสดาบันบุคคลก็คือ นะ ผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์ นะเป็นผู้ที่มีศีลห้าเป็นปกติหรือปกติมีศีล โดยไม่ได้ไปฝืนเลยมันเป็นธรรมดาเลยเรามีศีลเป็นปกติธรรมดาศีลแปลว่าปกติคือหมายว่ามันเป็นปกติของเราอยู่แล้วเราไม่ไม่ไม่ต้องไประวังว่าเราจะละเมิดศีลไหม มันไม่ละเมิดอยู่แล้วใจมันอยู่กับศีลอยู่ กับธรรมะตลอดเวลานะ เขาเรียกว่าปกติมีศีลนะปกติมีศีลไม่ใช่มีศีลเป็นปกติก็อันเดียวกันนั่นแหละโดยไม่ฝืนนะเป็นธรรมดานะปกติ เพราะฉะนั้นโสดาบันขั้นแรกเลยคือต้องปิดอบายอบายภูมิอบายภูมิมีสี่ใช่ไหม อบายภูมิคือนรก เดรัจฉาน เปรตอสุรกายเนี่ยภูมิอบายภูมิสี่ ปิดละไม่ไม่มีพวกนี้ละนะ ภาษาบาลีไม่ต้องแล้วนะมันจะอ่านไปแล้วก็พวกเราคงไม่ต้อง คงเข้าใจยากนะ คุณสมบัติของความเป็นโสดาบันก็คือนะมีโสดาปันนะ สังเกตดูงี้ นะ คนที่มาปฏิบัติถ้าเข้ากระแสเนี่ยนะคำว่าเข้ากระแสนี่คือหมายความว่ามันติดลมละ มันติดลมละนะมันไม่เบื่อไม่หน่ายฟังธรรมะเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เมื่อไหร่จะถึง ถึง เวลาเข้าค่ายชีวิตดีทีละก้าวสักทีนะไม่ใช่ว่าโอ้ถึงนี้แล้วเลยเนี่ยเบื่อจังเลยอาทิตย์นี้ไม่เดือนนี้ไม่ไปแล้วไว้เอาไว้เอาคราวหน้าแล้วกันมันอย่างนั้นว่ามันแหนงหน่ายไหมมันเบื่อไหมถ้าเข้ากระแสแล้วมันจะไม่มีจิตต้านจิตเบื่อจิตอะไรเลยนะจะมีก็เออยินดีก็เวลาถึงเหมือนอาตมาสมัยอาตมา ฟังพ่อท่านใหม่ๆนะพ่อท่านไปเทศวัดนรนาถเนี่ยนะ ไปอาทิตย์ละครั้งนะอาทิตย์ละครั้ง จำไม่ได้ว่าทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์อะไรเงี้ยนะอาตมาจะคอยวันนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะมีเทปเครื่องหนึ่งเอาไป อัด นะเอาไปให้ทางบ้านฟัง อะไรดีๆอาตมาจะขนไปให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้ฟังให้หมดนะเพราะเวลาอาตมาออกมาก็จะได้ไม่ต้าน <laughs> เพราะอาตมาวางวางแผนไว้แล้วคือการที่จะออกมาบวชเนี่ย ทางบ้านต้านแง่ๆเลยอาตมารู้ นี่จะไม่ให้เขาต้านเขาต้องเข้าใจธรรมะจะต้องมีพื้นฐานธรรมะต้องเข้าใจว่าเออ ธรรมะมันมีดีอะไรยังไงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นธรรมะอัดอู้เยอะแยะเป็นตู้ๆเลยแหละธรรมะ ก็อัดเวลาพ่อท่านเทศน์เข้าไปพอท่านจะกดให้เปลี่ยนตลับให้นะเวลาหมดอะไรเงี้ย โอ้โหไวมากเลยธรรมะต้องนั่นเลยแต่ก่อนเป็นเทปคาสเซ็ต ถึงเวลาแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โห รอคอย นะเจ็ดวันไปครั้งหนึ่งตอนนั้นยังหนุ่มๆนะอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะ แต่ว่าเริ่มสนใจธรรมะเนี่ยยี่สิบห้านี่ก็เริ่มละเริ่มเลิกกินเนื้อสัตว์ละ มันเลิกเลิกโดยอัตโนมัติอะ อบายมุขอบายมุขอะไรนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วอาตมาอยากเลิกมานานแล้ว พอถึงเวลาวาระปุ๊บมันมันไม่เอาละนะ มันจะดิ่งเข้าหาธรรมะ ในที่สุดอายุประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบห้านี่เริ่มละเริ่มอาตมาจำได้ว่ามันเบญจเพส เบญจเพสนี่อยากอยากอยากเลิกกินเนื้อสัตว์นะหาที่กินมังสวิรัติยากจังเลยต้องมาทำเองนะ พอยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็เริ่มมาติดต่อตามพ่อท่านอะไรต่ออะไร นะก็อบายมุขหลุดไม่คิดเลยไม่ไม่ได้โหยหาอาวรณ์สักอย่างเลยพอมาบวชโอ้โหอาตมาตั้งใจฟังพ่อท่าน จดบันทึกน่าดูเลยอาตมายังมานึกถึงเนี่ยขนาดหนังสือเล่มนี้นะโยมหายากละ ทางเอกภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไรนะ หนังสือเล่มนี้ธรรมทัศน์สมาคมจึงต้องมาถ่ายเอกสารนะ นะเพราะมีคนต้องการเรื่องเรื่องนี้เยอะอาตมาอ่านโยมรู้ไหมหนังสือในเรื่องนี้เวลาพ่อท่านอธิบายเนี่ยอาตมาเขียนแทรกหนังสือเนี่ยเกือบเต็มแทบจะไม่มีที่ว่างเลย เขียนพ่อท่านเทศอะไรที่มันพิเศษเกี่ยวกันอะไรต่ออะไรเนี่ยจะมีเป็น เนี่ยมาที่ว่างตรงไหนที่เขียนไปหมดเลย นะ นะเพราะเพราะมันเป็นรายละเอียด ที่เรา เข้าใจแล้วเรารู้สึกแม่คำพูดคำนี้ดีจังเลยอะไรเงี้ยนะ จะเขียนบันทึกไว้ในสมุดเล่มเล็กเล่มน้อยอยู่เต็มกล่องเลยตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้กำลังมาเรียบเรียงเป็นเล่มๆแบบนี้อีกทีนึง นะ ซึ่งหาฟังหาอ่านยากรุ่นใหม่คงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ทีนี้คำว่าเข้ากระแสมันคือคืออธิบายคำว่าเข้ากระแสมันจะเป็นอย่างนั้นนะนะมันจะรู้สึกมัน มันจิตมันจะอยู่กับธรรมะมันไม่ไปอื่นนะนะทุกวันนี้บอกตรงนะมาไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นอะไรเลย เริ่มเข้ากระแสแล้วภาษาบาลีเรียกว่าโสดาปันนะ นะ อวินิปาตธรรมคือไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาอาตมาเชื่อแน่มั่นใจตัวเองเลย อาตมาไม่ตกต่ำไปกว่านี้ละ นะอาตมามั่นใจตัวเองเลยว่าอาตมาจะไม่ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนนะไม่ไปกินเบียร์ซึ่งมันห่างมามากแล้วไอ้เรื่องนี้ไม่เคยโหยหาไม่เคยมีแวบเวบอะไรเลยนะตั้งแต่บวชมาไม่มีเลยนะ ไปสวนเสหา อะไรไม่คิดละ นะ มีความเป็นนิยตาคือเที่ยงแท้แน่นอน มีทิศทางเดียว นะเป็นทิศทางที่เที่ยงแท้แน่นอน โพธิปรายณะเป็นผู้ที่มีการตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าแต่มามุ่งไปสู่ความบรรลุธรรม ทิศทางเดียวละนะ แค่นั้นเอง นี่คือคุณสมบัติสี่ข้อแล้วก็ นะ การตรวจสอบความเป็นโสดาบันมีสาม คือหนึ่งสักคือสังโยชน์นั่นเองอะสังโยชน์สามเคยได้ยินไหมสังโยชน์สี่สังโยชน์มีสิบ นะ
ยังไงครับ
อ่าหนึ่ง อะไร
สักกายทิฏฐิ
หนึ่งสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปามาส
เรื่องป้า
นี่สาม นะถ้าอนาคามีก็สังโยชน์ห้ากามราคะปฏิฆะ นะเอาละเราไม่ต้องไปถึง ขั้นนั้นละเราแค่โสดาบันนี้ก่อนนะ สักกายทิฏฐิคืออะไร สักกะสักกายะ อะไรที่มันเป็นกิเลสหยาบๆใหญ่ๆรู้ให้ได้ก่อนหยาบๆใหญ่ๆคือตั้งแต่อบายมุขมาที่จะกรอกแบบสอบถามเนี่ยคือเขาจะมา ถามดูเราดูว่าเรายังมีอบายมุขอะไรอยู่ไหม นะหยาบๆใหญ่ๆเอาเล่นการพนันก่อน นะ <laughs> อันนี้บางคนยังมีบ้างเล็กน้อยนะเล่นหุ้นอย่างเงี้ยนะ ก็แต่ว่าเล่นหุ้นนี่ก็ถือว่าเป็นอบายมุขนะ การพนันไปปลายแถวยังไม่ใช่ การพนันเข้มข้นอะไรนักหรอกนะ
แล้วซื้อสลากออมสินล่ะ
ตลาดออมสินนี่ก็ไปปลายแล้ว <laughs> เอาละ เหมือนอย่างกับว่าเราฝากออมสินนั่นแหละนะแต่มันยังมีรางวัลอยู่หน่อยๆเอาโอเคเอาประมาณนั้นนะ อ่าก็ยี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบ <laughs> นะ ยังไม่ถึงกับเต็มที่นะ แล้วก็ อบายมุขอื่นๆล่ะ นะ เช่น ติดเสพติดเสพติดมอมเมาอะไรไหม เหล้าเบียร์บุหรี่ไม่มีเนาะอ่าก็ไม่เป็นไรนะก็ห่างมาละ อ่า เกียจคร้านทำการงานโอ้อันนี้ตัดรอบยาก นะบางทีทำไมยังมีเลย อ่ายังติดหลับติดสงบติดหยุดติด เหมือนกับอะไร ซึมซึมหลีหลีอะไรก็มีบ้างนะ ใช่ใช่ติดติดถีนมิทะอะไรประมาณนั้นนะ แต่ต้องมาเข้าใจแล้วก็ต้องมาหาโทษหาภัยของมันติดมากๆเดี๋ยวเขาเรียกอะไร สมองจะเสื่อม
อัลไซเมอร์
เออจะเป็นอัลไซเมอร์จะกลายเป็นคน